สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็มิซู SuperPro นะครับฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาคนสวยคันนี้นะคะ ไปส่งมอบลูกค้าให้ถึงบ้านค่ะ
โอ้โห น้องขาวนะครับน้องขาวมุก
สวยมาก
ครับวันนี้ฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัว แอททรา
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น แอททราจ นะคะ เป็น Active ด้วย ซี วี ที นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทค่ะ
อ่านี่คือราคาที่รวมค่าสีขาวเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโอ้โหสวยมากๆเลยเนาะคันนี้
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับ
Promotion พิเศษมากด้วยนะคะ ของเราเนี่ยจัดแต่งเต็มทั้งคันค่ะ
โอ้โหโดยที่นี่ครับอย่างที่เห็นเลยนะครับคันนี้ไฟนะครับโอ้โหสวยมากๆนี่
เด่นมากสวยมากใช่ กับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟซีนอน แล้วก็มีไฟวงแหวนล้อมรอบให้ด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นบลูอายนะครับตัวนี้ไฟสีฟ้าให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งสะดวกปลอดภัยแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ
นี่ อ่าเท่สุดๆนะครับสไตล์รถยุโรปกันเลยนะครับคันนี้แล้วแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้ารายนี้ต้องการผ่อนสบายๆนะคะ ก็เลือกใช้ที่ดาว ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ
โอ้โหใช้ ห้าหมื่นสามพัน แสดงว่าผ่อนนี่ถูกแน่ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะค่างวดจะอยู่ที่ หกพันสามร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะเจ็ดปี
หกพันสามร้อย กว่าบาท เท่านั้นเอง
สบายมากเลยนะ ได้เป็นแอททราจแบบสีขาวตัวแบบสวยแบบนี้แต่งตัวแต่งเต็มขนาดนี้ด้วย
โหได้แต่งครบแบบนี้ด้วยคุ้มสุดๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่
ใน Promotion ห้าหมื่นสามพัน นี้ผ่อน หกพันสามร้อย นี้นะคะ มีอะไรได้รับบ้าง นี่ก็จะมีตัวไฟหน้าอย่างที่แจ้งเนาะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นสเกิร์ตรอบคัน
อ่าสเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นของ Rider นะครับ
ใช่
Rider เหมือนเดิม
ค่ะ ก็จะมีไฟ daylight ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีไฟเบรกที่ตัวท้ายเนาะ
อ่า อ่ารวมถึงสเกิร์ตข้างแล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ
สเกิร์ตด้านข้างใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อกลมเนาะ เป็นสี่ท่อค่ะ
ท่อกลมอ๋อเป็นสี่ท่อก็ตัวยอดฮิตของของตัว แอททราจ นี่เองนะครับ
ใช่นะคะ รวมถึงสปอยเลอร์หลังเราแถมให้ด้วยนะคะ เป็นยกสูงทรงสปอร์ต
อ่าเป็นแบบสปอร์ตเป็นแบบตัวยกขึ้นมานะครับนี่นะครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวนี้
เป็นสไตล์รถซิ่งเลยนะคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นแล้วอยากจะสวยกว่านี้ก็จะต้องเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อ สิบห้า
โอ้โห
นิ้วนะคะ ทรงนี้เลย
นี่ นะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นขอบแดงขอบแดงนะครับ
อ่ะ เน้นทั้งตัดแดงตัดเงาแล้วก็ตัดดำด้วยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีดิสเบรกสีแดงน็อตสีแดงแบบนี้เลยค่ะ
ก็แบบเอาเท่ๆหล่อๆให้มันเข้ากับเซตนี้เลยนะครับนี่่นี่ภายนอกก็โอ้โหอย่างหล่อนะยังไม่ครบนะยังมีติดฟิล์ม
ใช ค่ะสวยงาม โอ้ยังมี ยังมีฟิล์มนะคะไฮคูลรอบคันนะคะ กันสาดข้างนะคะแล้วก็
กันสั่น
ตัวกล้องมองหลังขณะถอยจอดขึ้นตรงกับตัวจอหน้าของเราเลยนะคะ
ว้ามี อ่าอย่างที่บอกของเรารุ่นนี้จอหน้ามีให้มากับรถอยู่แล้วนะครับซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ
ใช่
Android Auto ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็รวมถึงบลูทูธด้วยนะคะ
แล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงพวงมาลัยให้ครบถ้วนนะครับแล้วเพิ่มความปลอดภัยอย่างที่ลูกค้าสั่งติดมาก็คือ
ใช่เท่มากๆอ่ะกล้องบันทึกหน้าอันนี้ก็คือลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มนะคะอันนี้สามารถแจ้งสั่งซื้อเพิ่มได้ค่ะ
อ่า อ่านะครับแล้วอ้าวยังไม่จบนะครับข้างในเรามีตีเปลี่ยนอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อความหรูหรานะคะ ดูแลรักษาง่ายก็จะต้องเปลี่ยนเบาะผ้าเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ
โอ้ โหนะครับนี่ก็คือแบบเขาเรียกพรีเมียมสุดๆนะครับเปลี่ยนไฟเปลี่ยนสเกิร์ตเบาะหนังล้อโอ้โห
ใช่ แล้วก็ อ๋อเบาะหนังล้อทุกอย่างครบวงจรนะคะดูแลที่เราจบที่เราเลย
ฮะ
เบาะหนังตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตะเข็บสีแดงเป็นรุ่นฮิตรุ่นนิยมที่ลูกค้าเลือกกันเลยค่ะ
อ่า ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับลายนี้นะครับสีดำด้ายแดงจริงๆสีอื่นก็สวยนะถ้าใครอยากได้สีอื่นบอกได้จัดได้นะครับมา
ค่ะ ใช่ค่ะ สามารถสอบถามขอตัวอย่างดูก่อนได้ เพราะว่าเราก็มีทำมาหลายสีนะคะ
โอ้โหครบครบตัวแบบนี้เลยนะครับห้าหมื่นสามพันเองผ่อนก็
ใช่ค่ะ
หกพันต้นๆ
โหหกพันสามร้อย ใช่ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แล้วลูกค้าที่บอกเลยไม่ได้มาศูนย์บ้างมาครับเนี่ย
ไม่ต้องเลยนะคะ
โอ้โห
จองอยู่บ้านนอนรอสบายๆ ไฟแนนซ์บริการถึงบ้าน รถก็บริการจะส่งถึงที่เลยค่ะ
อ่านะครับเพราะคันนี้เราก็จะเอาไปส่งที่จังหวัดไหนครับผม
อันนี้เราจะไปที่อยุธยาค่ะ
อ่าพระนครศรีอยุธยานี่เองนะครับมาเรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามีตุ๊กตาน้องหมาเตรียมไปเสิร์ฟลูกค้าถึงที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าให้กันถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ
ครับเราเจอกันเลยครับ